คือเรื่องนี้มันยาวแต่อยากฟังไหมเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือลูกชายของคนกับลูกสาวของพญานาคก็ได้แต่งงานกัน ซึ่งพ่อของฝั่งเจ้าสาวและก็เจ้าบ่าวต่างเป็นกษัตริย์ ทั้งสองต่างอยู่กินกันมาระยะเวลาประมาณ 3 ปี แต่ก็ไม่สามารถมีลูกได้ และต่อมาฝ่ายหญิงก็ล้มป่วย ก็เลยทำให้ร่างกายของนางที่เป็นมนุษย์กลายเป็นนาค ข่าวนี้ก็ได้แพร่สะพัดออกไปทั่วกรุงทำให้พระเจ้าอือลือก็คือพ่อของสามีเนี่ยไม่พอใจ ก็เลยไล่นางกลับไปสู่เมืองบาดาล ทีนี้ก่อนจะกลับทางพญานาคก็ได้ขอเครื่องราชกุฏภัณฑ์ของตระกูลคืน แต่ทางฝั่งของพระเจ้าอือลือก็ไม่ได้คืนกลับไปให้
No! God, please, no! No!
พญานาคราชก็เลยโกรธหลังจากนั้นก็เลยทำลายเมืองรัตภานคร และจะเหลือวัดไว้ให้เพียง3วัด คือวัดดอนแก้ว วัดโพ แล้วก็วัดดอนสวรรค์ และพญานาคราชก็ได้สาปพระเจ้าอือลือให้ร่างกายกลายเป็นนาคเฝ้าอยู่ที่บึงโขงหลงชั่วนิรันดร์ก็จนกว่าจะมีเมืองใหม่ที่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งนี้ แต่ปัจจุบันคำสาปก็ถูกล้างไปแล้วเพราะว่าเมืองใหม่ที่เกิดขึ้นก็คือจังหวัดบึงกาฬ